อย่าลืมกดติดตามปุ่มนี้ และก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งตรงนี้ด้วยนะ เพื่อจะได้ติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของป้าเมย์นะจ๊ะด้วยนะพี่น้อง Hello พบกับข่อยป้าเมย์ในป้าเมย์นะจ๊ะ วันนี้ป้าเมย์จะมารีวิวครีมซองตัวหนึ่งที่ออกวางขายในเซเว่นอีเลฟเว่นเพิ่งออกวางใหม่สดๆเลย นั่นก็คือ นี่ เห็นป่า สมูทโตะ Tomato บัลแกเรียโยเกิร์ต Whitening Soothing Gel ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าและผิวกาย โอ้เดี๋ยวนี้มันออกมาใหม่แล้วด้วย เป็นแบบมะเขือเทศผสมบัลแกเรีย ผิวเด็กสว่างใส นิ่มกระชับจับความมัน ปราศจากกรดและแอลกอฮอล์ เจลน้ำมะเขือเทศ 99% ด้วย 7 คุณประโยชน์เพื่อผิวใสนิ่มกระชับมี 7 อย่างนะ 1. ทาหน้าหลังล้างหน้า 2. พอกหน้าก่อนนอน 3. แต้มรอยสิว รอยแผลเป็นจุดด่างดำ 4. ทาบำรุงผิวกาย 5. ทาข้อพับหรือจุดด่างดำ 6. ทาบำรุงมือและเล็บ 7. ผสมสครับเพื่อขัดผิวบริเวณที่ต้องการ ดูเนื้อครีมก่อนนะว่าจะเป็นยังไง เนื้อครีมแบบ ข้นใสนิดนึง สีชมพูอ่อนๆ แล้วก็มีโยเกิร์ตนิดๆ กลิ่นก็หอมเหมือนโยเกิร์ต เวลาทาดูเวลาทานะ เวลาทา แล้วลองทาที่หน้าดูนะ แต้มนี้แต้มครึ่งหน้าก่อนให้ดูเป็นตัวอย่าง กลิ่นแบบไม่ฉุนนะ ก็ หอมมะเขือเทศโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยทาได้ ทุกสภาพผิวและผิวบอบบางแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะ อาจจะมีเสียงฝนตกนิดนึงนะ เพราะว่าวันนี้ มันฝนตกตั้งที่มันเดือนพฤศจิกายนแล้วก็ยังฝนตกอยู่ได้ นี่มันฤดูหนาวแล้วนะเนี่ย ถ้าใครอยากซื้อ เจลมะเขือเทศ 99% ของสมูทโตะ ซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา ราคา 49 บาทเท่านั้น ถูกมาก ก็ใครอยากซื้อก็รีบมาซื้อกันเยอะๆนะจ๊ะ ขอจบการรีวิวเจลมะเขือเทศ 99% สมูทโตะแต่เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ป้าเมย์นะจ๊ะด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ